เลขท้ายสองตัวนำโดยหก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง หก แปด เจ็ด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สาม แปด สี่ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สอง แปด สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก เก้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด เก้า เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า สาม สอง สาม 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 เก้า สี่ สอง สี่ สี่และสี่ เก้า ห้า ศูนย์ หก หก เจ็ด เก้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ดเลขดับหนึ่งและหกและแปดและเก้า สหหวยยังเอหิอัคคะ ชายะอัคคะ ชาหิสหหิโตเอหิมะมะกุณเนียสัจจังจักขวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวะมนุสสานังอูอัคขหะนิมิตตังสาธุสาธุสาธุ เลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สาม สี่ แปด ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สี่ เลือกซื้อเพียงสองชุด